คำว่าราศีอันนี้ก็คือตามตามปีเกิดของเรา
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูชาร์ตอันนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่คือชาร์ตที่ทีมงานของอาจารย์ได้ทำขึ้นนะฮะในเล่มนี้เนี่ยผมเห็นแล้วผมชอบมากทำให้ผมเข้าใจว่า สามสอดคล้องสามประสานคืออะไรนะฮะถ้าอย่างนั้น เราเริ่ม สามประสานกันที่ปี
น่าจะเริ่มที่สามสอดคล้อง
เอาสามสอดคล้อง
ครับ
เริ่มที่มีอะไรบ้างครับสามสอดคล้อง
สามสอดคล้องก็จะมี หนูมังกรลิง
หนูมังกรลิงอืม
เป็นเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะฮะที่เมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จ
อือหือ
ลักษณะนี้เนี่ยพอเวลาพออยู่ด้วยกัน มันก็จะทำให้ ไม่จน
หนูมังกรลิงอะฮะอือหือ
ถือว่าอันดับแรกเลยก็คือชีวิตเนี่ยจะ ค่อนข้างมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จแต่อย่างแย่ที่สุดก็คือไม่จน
ครับอืม มันมันไม่ได้
แต่ในกรณีที่อย่างเช่นหนูมังกรลิงเนี่ย
อือหือ
ไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ครบสาม
หนูกับมังกรหนูกับลิงมังกรกับลิง
อ่ะไขว้ไปไขว้มาจับคู่กันคู่ใดคู่หนึ่งอันนี้เราก็เรียกว่าอยู่ในหมวดของ
อืม
สามสอดคล้องแหละ